วันนี้เราจะมากินแกงเห็ด แกงเปอะ ใส่เห็ดลงไป ในน้ำซุปเราใส่น้ำใบย่านางคั้นกับปลาร้าลงไปแล้ว มีบวบแล้วก็มีพริกกระเทียมที่ตำ ปรุงรสตามใจชอบเลย รอเห็ดให้สุกสักครู่เราก็จะได้กินแกงเห็ดแล้ว ใส่ชะอมเป็นก้าน อันนี้เป็นผักชะอมกับนางรักที่เราจะใส่ตอนที่มันสุกแล้ว ใบแมงลัก เอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายหอมๆ เลย คนให้เข้ากัน เห็ดแป๊บเดียวนะคะ เห็ดก็จะสุกแล้ว เห็ดจะสุกไว ชิมรสชาติแล้ว แซ่บมาก แซ่บมาก ใครชอบนัวๆ ใส่ปลาร้าเยอะ รอให้เห็ดสุกสักครู่ก็จะโรยด้วยใบชะอมและใบแมงลัก ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้าย โอ้ ใส่ไปทั้งกำนี้เลย กลิ่นหอมชะอมมาแล้ว โรยด้วยใบแมงลัก ผักอีตู่ ผักอีตู่ ปิดไฟได้เลย แล้วก็รอให้ชะอมกับใบแมงลักลวกสักนิดหน่อย ก็กินได้แล้ว กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าร้อนๆ เสร็จแล้วหน้าตาแกงเห็ด โอเค ไปกินกัน